การที่คุณได้เจอคลิปนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญก็ได้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลค่ะเป็นดวงประจำเดือนตุลาคม 2568 เดี๋ยวเรามาเช็คดวงกันกับณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิต สำหรับชาวตุลนะคะบางคนเนี่ย มาเจอคลิปเนี้ยตอนหลังจากที่มันผ่านไปแล้วเลยเวลาไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยลองเช็คพลังงานความเป็นตัวตนของคุณก่อนได้นะถ้าเกิดว่าตรงนะสามารถฟังได้นะคะแต่ถ้าไม่ตรงก็สามารถปัดผ่านไปได้เลย อ่ะโอเคเดี๋ยวลองมาเริ่มต้นกันนะคะสำหรับ ชาวลัคนาราศีตุลค่ะเปิดไพ่ความเป็นตัวตนของคุณนะคะนัดเปิดทีเดียว6ใบเลย ความเป็นตัวตนคืออะไรนะคะมันก็คือลักษณะนิสัยความคิดทัศนคติหรือ การตัดสินใจหรือความรู้สึกนึกคิดของคุณในช่วงเวลานั้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเค ชาวตุลนะคะ ความเป็นตัวตนของคุณน่ะ ช่วงเนี้ยคุณต้องบอกนะว่าให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ใจร้อนบางอย่างนะคะ หรือว่าความหงุดหงิดความหุนหันพลันแล่น และการหลงในที่นี้หมายถึงว่าง่ายๆเลยคือแบบมันอาจจะไม่ใช่โอ้โหหลงแบบในทิศทางที่ไม่ดีหรอกคุณติดซีรีส์อ่ะคุณดู40ตอนรวด2วันติดไม่ทำอะไรเลยเสาร์อาทิตย์ <laughs> แบบเนี้ยก็คือหลงได้หรือแบบเฮ้ยไปคลั่งรักดาราในซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไปตามไปเข้ากลุ่มเขาอันนั้นน่ะคือหลงง่ายนะคะ ใจบางง่ายนะคะหรือว่าอย่างบางคนชอบดูบอลอย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็ดูไปเลยทั้งวันทั้งคืนหรืออะไรเงี้ยอันเนี้ยคืออาการหลงความมัวเมาความมอมเมาและในแง่เสียในข้อเสียของมันนะก็คือถ้าใครที่หลงอะไรหรือแบบไปติดอะไรที่มัน ไม่ค่อยดี หรือแบบ ผิดกฎหมายอ่ะก็มีเกณฑ์ได้เหมือนกันดังนั้นช่วงนี้ถ้าเกิดว่าถูกชักชวนหรืออะไรต่างๆนานาถ้าปฏิเสธได้พยายามที่จะปฏิเสธหรือถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงก็จะดีนะคะ สำหรับชาวตุลเองอ่ะคุณเป็นคนที่ติด skinship นะและไพ่ในเรื่องของความรักอะขึ้นมาในไพ่ความเป็นตัวตนนัดมองว่าบางทีคุณอาจจะมีคนที่ถูกใจเข้ามาก็ได้แต่ในเรื่องของความรักตรงเนี้ยเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันอีกทีหนึ่งนะคะพูดในเรื่องของความเป็นตัวตนของคุณก่อนก็คือ และช่วงนี้คุณมีความดื้ออยู่ในตัวพอสมควร สมมุติว่าเขาให้คุณไปซ้ายคุณจะไปขวา เพราะคุณรู้สึกว่า ทางขวามันน่าจะดีกว่า ดื้อ <laughs> แบบเนี้ยจริงไหมสำหรับชาวตุลนะคะ แต่โชคดีนะที่คุณยังเชื่อฟังผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ คือถ้าเกิดว่ามีคนเตือนแล้วคุณเคารพนับถือเขาจริงๆอ่ะหรือคุณเชื่อเขาคุณศรัทธาเขาจริงๆอ่ะ คุณก็พร้อมที่จะเชื่อแบบ 100% เพราะอะไร เพราะไพ่ความหลงอ่ะมันเข้ามา คือมันแบบมันไปหมดอ่ะ มันอินหมดอ่ะ ไม่ว่าคุณจะอินในเรื่องของอะไรอ่ะ คุณไปทางนั้นได้ง่ายๆเลยแบบ แล้วไปได้แบบหมดใจด้วยอ่ะ แบบ 100% เลยแบบนั้นน่ะนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินกัน การเงินนะคะ เปิดไพ่3ใบ การเงิน การงานค่ะ แน่ คือตุลน่ะ เป็นราศีหนึ่งนะ ที่ชัดเจนในลัคนาราศีของตัวเองแบบสุดๆเลยอะทุกครั้งเลยอะเวลาเปิดตุลทีนึงอะสัญลักษณ์ของราศีตุลน่ะจะขึ้นมาเสมอ มันอาจจะไปอยู่ตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้ part นั้น part นี้แต่อย่างน้อยๆมันต้องขึ้นมาสักหนึ่งอันสักหนึ่งใบนะคะ ลองสังเกตดูนะชาวตุลคนที่ตามนัดมาเคยสังเกตไหมคะ <laughs> นัทชอบพูดบ่อยๆนะสำหรับเรื่องเนี้ยนะคะ นี่ไงมาอีกแล้วใช่ไหมคะลัคนาราศีตุลเป็นสัญลักษณ์นะคะ โอเคมาค่ะ ในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินข้อที่1อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใคร คนนั้นน่ะเขามีเงินเท่านี้ คนนี้เขามีเงินขนาดนั้น แล้วทำไมเราไม่มี ไม่เอา เพราะเราก็มีดีของเราเหมือนกัน ส่วนข้อที่2 ถ้าคุณทำในเรื่องของธุรกิจการติดต่อ การสื่อสาร การประสานงานนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งการค้าขายอ่ะ จะดี โดยที่คุณน่ะต้องทำในแบบของคุณ โดยที่คุณน่ะไม่ไปก๊อปปี้คนอื่นเขา หรือว่าเห็นร้านนั้นเขาทำโปรโมชั่นแบบเนี้ย ฉันทำตามบ้าง ไม่เอา ไม่ต้องไปสนใจเขา ให้คิดในแบบของเรานะคะ มันจะดีกว่า แล้วอีกอย่างหนึ่งอะค่ะ กลุ่มลูกค้าของคุณน่ะ ถ้าเกิดว่าเน้นในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ คนอายุมากที่เขาใช้กันได้อะ เขาซื้อยากก็จริงนะ แต่เวลาเขาซื้อแล้วเขาซื้อตลอดตลอดไป นะคะ <laughs> ซื้อแล้วซื้ออีก ซื้อแล้วตลอดชีวิตตลอดไป หมดแล้วซื้ออีก โดยที่เป็นเขาเรียกว่าถ้าในภาษาการตลาดอะ ก็คือเป็นผู้ซื่อสัตย์ในแบรนด์มากๆ แบบนั้นนะคะ เป็นฟีลนั้น หรือแม้แต่กระทั่งอีกนัยยะหนึ่งอะ อาจจะหมายถึงลูกค้าที่เป็นลูกค้าประจำ ที่เขาสมมติเราเปิดร้านโชห่วยอะ เรามีลูกค้าประจำอ่ะไอของเราแพงกว่าชาวบ้านเขานิดๆหน่อยๆเขาก็ยังซื้อนะอ่ะบางคนนะอ่ะพูดจริงๆเลยซื้อเพราะความผูกพันแล้วก็ความเคยชินด้วยอะไรแบบเนี้ยเราต้องทำให้มันได้แบบนั้นแหละแล้วก็บางคนบอกว่าเฮ้ยเราไม่ได้ค้าขายอ่ะทำไมถึงพูดแต่ในเรื่องของการค้าอย่างบางคนทำงานบริษัทนะคะเป็นพนักงานประจำเราจะมีลูกค้าจากไหนอะไรเงี้ยบางทีอ่ะในช่วงเนี้ยผู้ใหญ่อ่ะเขาค่อนข้างที่จะ จ้องมองเพ่งเล็งคุณอยู่พอสมควรแต่อย่าไปคิดว่าเขาจับผิดเราต้องคิดว่าที่เขาจ้องอ่ะเพราะเขากำลังมองดูความสามารถของคุณอยู่ว่าคุณน่ะจะทำได้แค่ไหนแล้วเผื่อเขาเห็นแล้วเขาว้าวเขาอึ้งเขาทึ่งเขาเสียวอะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาจะได้ <laughs> เสียวนี่ไม่ใช่นะเขาอึ้งเขาทึ่งอะไรเงี้ย เขาอาจจะ ส่งมอบงานดีๆให้กับคุณก็ได้นะคะหรือกำลังอยู่ในเกณฑ์ของการพิจารณาการปรับการเลื่อนขั้นหรืออะไรต่างๆแบบเนี้ยนะคะก็ได้เหมือนกันนะ ก็มองว่าการเงิน นัดจะดูคู่กันนะคะการเงินกับการงานนะคะนั่นแหละก็คือให้ทำไปแล้วก็ช่วงนี้ให้เชื่อฟังผู้หลักผู้ใหญ่เป็นสิ่งที่ดีนะคะ การเงินน่ะจะได้เงินนะหรือถ้าเกิดว่าคุณมีอาชีพเสริมอ่ะคุณจะขายได้อ่ะคือจะมีเงินเข้ามา ในกระเป๋าคุณน่ะนะคะ โดยที่อาศัยไอเดียของเราโดยที่อาศัยการบริการของเรานะคะ แล้วก็ต่อมาในเรื่องของงานสบายๆเลยอะชิลๆเลยอะคืองานคุณน่ะเป็นเอกลักษณ์แล้วก็โดดเด่นมากๆนะคะเฉพาะจริงๆสมมุติว่าคุณแค่ขายหมอนน่ะหมอนน่ะมันก็เหมือนหมอนทั่วไปอะ กี่หมื่นล้านใบทั่วโลกอะไรเงี้ยแล้วมันจะต่างยังไงคุณอาจจะใส่ลูกเล่นหรืออะไรต่างๆที่มันเป็นสไตล์ของคุณลงไปอะไรแบบนี้ทำให้มันดูแตกต่างได้และนี่แหละต้องบอกเลยนัดย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะว่า ลูกค้าที่เป็นลูกค้าประจำสำคัญมากสำหรับตัวคุณหรือถ้าเกิดว่าคุณทำงานบริษัท ดีลอะที่คุณดีลเอาไว้ที่เคยคุยกันมาก่อนหรือการติดต่อซัพพลายเออร์เก่าๆหรือแม้แต่กระทั่งลูกค้าเก่าๆอะไรเงี้ย เป็นประโยชน์มากนะสำหรับคุณในช่วงของเดือนตุลาคมนะคะก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ ต่อมาค่ะเรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้างสำหรับความรักนะคะจะเริ่มต้นจากคนโสดค่ะความรักจะเริ่มต้นจากคนโสดแล้วก็ขอเข้าโฆษณาสักนิดหนึ่งนะคะสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของลำไส้นะคะทุกคนรู้กันหมดแหละว่าโปรไบโอติกเป็นสิ่งสำคัญบางคนน่ะเราทานอาหารที่มันมีโปรไบโอติกมันไม่ถึงจริงๆนะคะก็ลองดูนะคะ Life Plus Probiotic ค่ะตอนนี้เขาเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่นะคะนัทกำลังสั่งกำลังมาอยู่นะอันเนี้ยนัดกินจริงๆนะคะมีทั้งหมด22แล้วตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะคะก็ลองสั่งมาได้ใครที่ท้องผูกหรือว่ามีอาการท้องเสียสลับกันไปหรือใครเป็นสิวกรอบหน้านะคะหรือว่ามีกลิ่นตัวกลิ่นปากนะคะเรื่องลำไส้อ่ะคือจริงๆมันมาจากเรื่องลำไส้ของเราเลยถ้าข้างในเราดีอ่ะมันก็จะออกมาสู่ภายนอกนะคะดังนั้นลองหาไป รับประทานได้ราคาไม่แรงด้วยนะคะโปรไบโอติกปัจจุบันนี้มันเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่ไปแล้วนะคะเป็นโปรไบโอติก18ซึ่งมากกว่า14ถึง4สายพันธุ์น่ะนะคะยังไงเนี่ยลองเอาไว้เป็นตัวเลือกนะคะทานก่อนอาหารเช้า15นาทีค่ะ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันนะคะสำหรับคนโสด เราก็สามารถกดในตะกร้าหน้าช่องได้เลยนะคะ สำหรับคนโสดเนี่ย อาจจะมีคนที่ต่างกันในเรื่องของอายุเข้ามาไม่มากกว่าไปเลยก็น้อยกว่าไปเลยแบบเห็นได้ชัดหรือจะมีความเป็นผู้ใหญ่หรืออะไรต่างๆคือนั่นแหละจะต่างกันในเรื่องของอายุแบบชัดเจน แบบชัดเจนเลยนะไม่ใช่ต่างกันแค่ปี2ปีนะ เผลอๆอาจจะมากกว่า5ปีขึ้นไปด้วยเข้ามา ในชีวิตคุณนะคะแต่ในเรื่องความต่างระหว่างอายุอะมันไม่ได้เป็นปัญหาในชีวิตนั้นมองว่าคนนี้ดูเหมือนว่าเข้ามาแล้วเขาพูดถึงในเรื่องของอนาคตกับคุณน่ะพอสมควรเลย นะคะ สำหรับคนโสดคือมันเหมือนกับ และอีกอย่างหนึ่งอ่ะคุณในเซนส์ของคุณน่ะคุณจะเชื่อว่าลึกๆว่าเฮ้ยคนนี้มันดูเป็นคนที่ใช่นะมันดูแบบมันดูมีอะไรบางอย่างในความรู้สึกของคุณที่เขาคือคนที่ใช่อ่ะมันเป็นฟีลเนี้ยนะคะ สำหรับคนลัคนาราศีตุล แล้วคนคนนี้จะเป็นคนที่กล้าพูดกล้าแสดงออกแล้วก็เป็นคนที่เปิดเผยแบบชัดเจนในขณะเดียวกันเขาเป็นพวกประเภทปากจัดปากร้ายคนหนึ่งเลยนะ สำหรับคนที่กำลังจะเข้ามา บางทีดีไม่ดีนะตอนนี้ เขาอาจจะเข้ามาแล้วก็ได้นะคะเพราะว่าดวงอ่ะมันอาจจะมาเร็วหรือมาช้ากว่าเดือนตุลาคมสักเล็กน้อยนะลองสังเกตตัวเองดีๆนะคะสำหรับคนโสดยังไงเนี่ยก็ฝากคอมเมนต์กันมานะว่าถ้าเกิดเจอแล้วนะคะนั่นแหละแต่ว่ามันจะไม่ใช่เข้ามาแบบหวือหวานะโอ้โหคุยกันทั้งวันทั้งคืนมันไม่ใช่แบบนั้นนะมันเป็นฟีลแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลทีนี้เรามาดูคนคุยกันค่ะ ความสัมพันธ์ของคนโสดกับคนคุยอ่ะควรที่จะดูควบคู่กันไปแล้วก็เอาไปปรับใช้กับสถานการณ์ของตัวเองเพราะว่าการอ่านไพ่แบบนี้มันเป็นการอ่านไพ่แบบรวมๆอ่ะนะคะบรรยากาศรวมๆอะไรแบบนี้นะคะ อ่ะโอเคสำหรับคนคุยกัน ทำไมถึงเป็นไพ่แบบนี้ล่ะ <laughs> ก่อนหน้านี้หรือบางทีช่วงเดือนตุลาคมนะคะอาจจะมีการถอยความสัมพันธ์กันออกมา แต่ในขณะเดียวกันก็กลับไปใหม่คือรักๆเลิกๆแหละเอาง่ายๆเลยพูดตรงๆรักๆเลิกๆกันเกิดขึ้น ตอนไม่มีเขาอยู่อ่ะเราก็รู้สึกคิดถึงโหยหานะแต่พอมีเขาอยู่แล้วอ่ะจริงๆ นั้นมองว่าทุกการกลับมา มันพัฒนาขึ้นนะ มันพัฒนากันขึ้น สำหรับคนคุยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอนเนี้ยถ้าจะหนีไปจริงๆอ่ะคงหนีไม่พ้นหรอกคงหนีไปไหนไม่ได้หรอกเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ลิขิตเอาไว้อันเนี้ยคือโชคชะตากงล้อโชคชะตากำลังหมุนให้คุณกับเขาแบบเล่นเกมอะไรกันอยู่อะค่ะ เล่นเกมวิ่งไล่จับหรอ จับได้แล้วก็เริ่มต้นใหม่หนีใหม่เลยแบบเนี้ยนะคะบรรยากาศมันจะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะเรามาดูคนที่เป็นแฟนกันเป็นสามีภรรยากันค่ะ ระวังปากเสียง การมีปากเสียงเกิดขึ้นจริงเขาเรียกว่าเนี่ยบรรยากาศเนี่ยขอเปิดอีกใบนึง บรรยากาศอ่ะเขาเรียกว่ายามศึกเรารบยามสงบเรารบกันเองนั่นแหละอันนี้เลยคู่นี้เลย <laughs> อยู่ว่างๆกลัวแบบสงบสุขเกินไงใช่ไหมคะตามไวรัลที่ขึ้นมาอะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะทะเลาะกันนิดหน่อยแต่มันไม่นิดนะกับไพ่ The Tower ที่ขึ้นมา มันเป็นการทะเลาะกันแบบดูแบบมีปากเสียงอะจริงจังอะ แต่พอถึงเวลาที่มีปัญหาอะไรอะก็ช่วยกันนะก็ช่วยกันก็คือยังอยู่ยังไม่ได้ถึง ยังไม่ได้แบบจะหนีจะเลิกกันไปแบบจริงๆจังๆอะไรเงี้ยค่ะยังอยู่ไม่ได้ไปไหนและแถมช่วย support คือเป็นทีมเดียวกันได้ดีด้วย นะคะแต่แค่ให้ ระมัดระวังปากเสียง เท่านั้นเองนะคะพยายามใช้ความนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวสักหน่อยนึงก็อาจจะดีนะสำหรับ ชาวลัคนาราศีตุลนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะยังไงก็ฝากคอมเมนต์แล้วก็กดติดตามกันด้วยส่วนใครที่อยากจะสนับสนุน support นะหรือรู้สึกว่าสินค้านี้มันจำเป็นกับตัวคุณนะคะลองเอาไปดูราคาก็ไม่แรงด้วยนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันในคลิปอื่นๆสวัสดีค่ะ